นะ
เอาเอานี้
ประมาณนี้นะ
โอเคเอาวันนี้เบสมาเข้าชิงรางวัลเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานแบบ
อืม
แบบนี้ที่แบบประกาศรางวัล แล้วแบบ
ค่ะ
เป็นงานใหญ่แบบพรมแดงใหญ่มาก ยาวมาก อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินค่ะ
เออ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตอนได้ทราบข่าวว่าตัวเองได้แบบได้ชิงรางวัลความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็คือก็บอกแฟนคลับนะว่าแบบไม่ต้องโหวตกันเยอะ หนูเกรงใจอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะว่าคือเราก็แบบไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไร วงการบันเทิงเขาประมาณไหน อะไรเงี้ย เรายังไงก็ได้อยู่แล้วค่ะใช่
เออๆจริงๆมัน
หนูยังไงก็ได้
มันเติมเต็มกำลังใจให้เบสยังไงบ้างกับรางวัล
จริง ๆ เหมือนเปิดประสบการณ์มากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกมาเดินพรมแดง
ค่ะ
หรือมาออกมาร่วมงาน เราก็คงจะอยู่แต่หน้าจอยูทูบ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เปิดประสบการณ์ค่ะ ทำให้เราได้รู้ว่าแบบ เฮ้ย มีดาราคนนี้คนนั้น อะไรอย่างเงี้ย ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
เตรียมส
ไม่ค่ะ สบาย ๆ ค่ะ สบาย ๆ ค่ะ
เตรียม speech ไว้ไหมคะ speech บนเวทีกล่าวแบบว่าเออ ขอบคุณขอบคุณอา
แบบคำพูด อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่รอดูหนูก็พูดไป
ต้องต้องน้ำตาไหลนะคะ
เหรอ เขาต้องน้ำตาไหลก่อนเหรอคะ
เออน้ำตาไหลด้วยจะได้ซีนเอออย่างงี้เลย
ทำไมซีนใหญ่
แกล้ง แกล้งหนูเปล่าเนี่ย
อาก็เอาฝากเอาฝากขอบคุณมายาอวอร์ด
ค่ะ ขอบคุณทางมายาอวอร์ด มายาทีวีอวอร์ดนะคะ ที่ชวนเบสมาร่วมงานวันนี้ แล้วก็เห็นมีให้ลุ้นรางวัลด้วย ก็ขอบคุณมากค่ะ
อาอาตอนนี้คือโสดแล้วสวยมาก
ใช่หลายคนว่าโซ
เออหลายคนชมว่าโสดแล้วสวยจัง
สวยมาก
เราก็ดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าว่าง ว่างก็เลยดูแล
อาทำไมคะตอนตอนไม่โสดมันไม่ว่างเหรอคะหรือว่ายังไง
อยู่กับแฟนไง
อา แล้วตอน
เราเป็นผู้หญิงติดแฟน อะไร
อ่าการดูแลตัวเองของเบสคือต้องยังไงคะมันต้องมีเวลาขนาดไหน
หนูตื่นมาออกกำลังกายทุกเช้า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ
อืม
ก็ออกกำลังกาย แล้วก็แบบดูแลผิว อะไรอย่างเงี้ย ทาคงทาครีม
อืม
ขัดพงขัดผิว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเพื่อเพื่อใครด้วยไหมคะเพื่อคนที่จะเข้ามาใหม่ด้วยไหมคะ
ออกหนัก
เพื่อเขาด้วย คนใหม่ก็ต้องแบบภูมิใจที่มีแฟนเป็นเรา
อ๋อ
ออกหนักกว่าเดิมไหม
ฮะ
ออกออกออกหนักกว่าเดิมไหมออกออกกำลังกายอ่ะ
ก็ ก็ค่อนข้าง ก็คือแบบทุกวันเลย
เอาซิกแพคเลยไหมกะเอาซิกแพค
แล้วก็ขัดผิวอะไรเงี้ยก็ทุกวันเลย
กะเอาซิกแพคเลยไหม
เราก็ไม่ได้กะจะให้เป็นกล้ามขึ้นขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้ดูดีขึ้น
อืม
อะไรเงี้ย
อาทำไมรู้สึกว่าต้องให้คนใหม่เขารู้สึกว่าภูมิใจในเป็นแบบมีแฟนเป็นเบสอย่างงี้
เราต้องพัฒนาขึ้นไงเออ
อา
เราพัฒนาขึ้น เขามาคบเราแล้วแบบ เฮ้ย เราก็ต้องพัฒนาด้านความคิดทัศนคติ
อืม
รูปร่างด้วย หุ่นด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ความแซ่บก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเนาะ จากสิบเพิ่มเป็นร้อย
ค่ะ ตอนนี้โสดนะก็แซ่บได้
อาจริงๆแล้วสเปกแบบหนุ่มๆอะมันเปลี่ยนไปไหมอะครับเบส
เหมือน เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน ก็คือจริง ๆ หนูไม่ได้มีสเปกตายตัวนะ แค่แบบ เอ่อ คุยกันรู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย นิสัยดี อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคแล้ว
อืม
เออแต่พอเราแซ่บมันโดนเจอคนแซะเราว่าทำไงบ้างอะ
ปกติค่ะ ปกติ ปกติค่ะ เป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง <chuckles> เราก็ต้องโดนอยู่แล้ว
จริงๆเบื่อไหมกับการที่แบบว่าคนอาจจะจับตามองว่าพอเบสทำอะไรก็ผิดไปหมดมันมีจะมีคนที่มองอีกมุมหนึ่งเสมอ
คือก่อนหน้านี้เราโดนมาหนักมากช่วงปีที่แล้ว
อืม
อะไรเงี้ย ที่แบบไปออกรายการแล้วก็โดน อะไรเงี้ย ทำอะไรก็โดนไปหมด ซึ่งตอนเนี้ยคือมันเหมือนกับความรู้สึกเรามัน มันอยู่ตัวแล้ว มัน มันเข้าใจแล้ว
อือฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงไม่มีอะไรหนักเท่าปีที่แล้วแล้วแหละ
อืม
การการเข้าใจของเรามันมันเริ่มต้นด้วยอะไรอะครับเบสการที่ไม่ไม่อ่านหรือว่าที่จะแบบ
ค่ะ ก็ยังอ่านนะ
อา ๆ
เวลา อะ หนูว่าเชื่อว่าทุกคนในงานเนี้ยก็ต้องดูตัวเองเดินพรมแดง แล้วก็อ่านคอมเมนต์น่ะ
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย นิดหนึ่ง
อา ๆ
คือหนูว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
อา
หนูว่าเราอ่าน แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเรา เราก็ไปอ่านคนที่ชมเรา อะไร เงี้ย
มัน ignore
เออ
นิดๆหน่อย
ได้จริงๆเหรอเบส มัน ignore ได้จริง ๆ เหรอ เวลาเจอคำ คำคอมเมนต์ที่ไม่ไม่ดีอะ
ๆเราไม่ได้ ignore นะ ถ้าเขาบอกว่าเราอ้วน อย่างเงี้ย เราก็ลดน้ำหนัก
อ
เออ แต่ว่าถ้า
อ๋อ
า
ด่าแบบว่าเราไม่สวย อะไรเงี้ย เราก็ส่องกระจกที่บ้าน อะไรเงี้ย เออ <chuckles> ว่าจริงเปล่า
อาทำไมคะ <laughs>
<laughs> ทำให้สวย
แต่ว่าถ้าส่องแล้วแบบก็ดูดีนะ ก็ไม่ได้ไม่สวยขนาดนั้น ก็ข้ามไป
แสดงว่าเลือกคำคอมเมนต์ที่แบบว่ามีเหตุผลจริงๆ
ใช่ค่ะ ก็แบบอ่านแล้วก็แบบพิจารณาเองอะ
แล้วแล้วแล้วมันมันไม่โกรธเลยเหรอครับเบสกับกับบางอันที่มัน
ไม่ ๆ หนูผ่านมา ผ่านมาหนักมากเลยค่ะปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไร
อืมมัน
ยากไหมกว่าจะผ่าน กว่าจะผ่านมาที่เจอหนัก ๆ แล้วกว่าจะข้ามมันได้ จะผ่านมันมาได้
ยากๆ
อืม
ก็ ก็หนักเหมือนกัน
มันมันจะเป็นการเปิดโอกาสหรือเปล่าเบสเพราะเบสบอกว่าเบสไม่โกรธเลยคนอาจจะยิ่งถล่ม
เออว่าเดี๋ยว
คนก็
หนักไปอีก
เดี๋ยวมากันมากัน
เลยมามา
เออถล่มไปอีก
เต็มเลยรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเต็มเลยทำไง?
ไหนดูซิว่าไม่ไม่ไม่หนักไม่
ก็เบา ๆ ค่ะ เบา ๆค่ะ
เบา ๆ
คอมเมนต์กันเบา
เออ
ๆ
<chuckles>
เออ
แต่ไม่ถึงขั้นฟ้องร้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อาจจะ
ไม่ไม่เคย
มีบ้างไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เคยเคยเก็บไว้สถิ
เคยถามพี่ ๆ นักแสดงเหมือนกันว่าแบบ "มันได้เงินจริงเหรอคะ?" อะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้อะ
เออ เคยแอบแอบแคปไว้บ้างไหม เจอคำแบบว่าวิจารณ์แรง
อันไหนที่แบบมันแรงมากอะไรเงี้ย
ๆ อะไรเงี้ยเผื่อไว้เผื่อจะได้
ไม่เคย ไม่เคยเลยแต่ก็ถามอยู่ว่า
ไม่เคยเลยเหรอ?
"มันได้เงินจริงเหรอคะ ใช้เวลานาน"
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ถามเฉย
เออ
ๆ แต่ว่าไม่เคยทำ
เออเบสคิดว่าอะไรทำทำทำให้คนต้องแบบด่าเราได้ขนาดเนี้ยครับเบส
อืม อาจจะเป็นจริตหนูด้วย อะไรเงี้ย
อา
จริตเราแบบ
หรอ
เราค่อนข้างแบบตรงๆ
อืมเป็นคน
เออ
เรียว ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงๆ
มันก็เลยแบบ
เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องข่าวแบบอาจจะแบบหนุ่มๆคนอื่นด้วยไหมเบสแบบอาจจะเรื่องหนุ่มๆที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยอาจคนอาจจะมองว่าแบบอุ๊ยออกตัวแรงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาอาจจะด้วย อะไรอย่างเงี้ย หลาย ๆ อย่างค่ะ
จริงๆมันมีผลกับการที่แบบเอองั้นปรับให้
อืม
drop ลงมาหน่อยไหมอะไรเงี้ยมีบ้างไหมในความคิด
ตอนนี้ก็ drop มาก เลยค่ะ แทบไม่ค่อยลงอะไรเลย ถ้าใครตามไอจีจะแบบ หนูแทบไม่ลง Story เลยด้วยซ้ำค่ะ
เออเพราะว่าป้องกันเหล่านี้ด้วยไหมครับป้องกันคำพูดของคนอื่นด้วย
คือบางทีพอมีปัญหาอะ แล้วแบบถ้าปัญหามันเล็ก ๆ ก็ไม่ ไม่เท่าไร แต่ถ้าเป็น บางทีแบบเรื่องเล็ก ๆ แต่ปัญหามันใหญ่จัง อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบซีเรียสนิดหนึ่ง ก็เลยแบบระวังตัวเอง
อืมอาขออนุญาตถามว่าคนอาจจะมองเบสว่าเป็นแบบผู้หญิงสายเปย์อะไรอย่างงี้
อา
ถ้าเกิดมีแฟนคนใหม่จะยังเปย์อยู่ไหมคะ
ก็เปย์นะ
อา
เออก็เปย์ ก็แฟนเราอะ ก็แฟนเราอะ ถ้าแฟนพี่อยากกินน้ำ พี่จะเลี้ยงน้ำแฟนไหมล่ะ
พี่ให้หมดเลย
เห็นไหม
ใจเย็นใจเย็น
ใช่
เราก็ยังจะเป็นเป็นสาวข้างรัก
เออเออ
แต่จริง
ไปไปเหมือนเดิม
ก็คลั่งรัก
เออ เห
ค่ะ
ๆเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอเบสคือแบบสปอร์ตเลยแบบว่าไม่จำเป็นหรอกฉันเลี้ยงตัวเองฉันได้ฉันเลี้ยงเธอได้ด้วยอะไรเงี้ย
รอ
มันก็ไม่ได้ให้ถึงขั้นหมดตัว แต่มันก็แบบไปกินข้าวอย่างเงี้ย
อา
เราก็เลี้ยงได้อะเออ
อืมถ้าเขาอยากได้อะไร เช่น อยากได้รถ
อยากได้รถ
อา สักคันหนึ่งแบบ
ใหญ่ไป
ช่วงนี้แบบ
ใหญ่ไปอยากได้รถ
ใหญ่ไปเหรอ
ใหญ่ไป
ใหญ่ไป
จริงความสุข
อะ อะไรที่มันไม่ใหญ่สำหรับเบส
ความความสุข
แล้วถ้าแล้วถ้าเป็นพี่เอาซื้อให้ไหม
พี่ให้เลยทั้งตัวพี่อาจจะ
หนูอาจจะก็ได้อาจจะดาวให้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เหรอ
เออ ความความสุขของเรานี่คือการได้ให้ใช่ไหมได้ให้
ใช่หนูว่าเป็นแฟนกันมันปกติมาก
อา
ซึ่งหนูให้อะหนูก็ไม่ได้แบบจะเอาคืนหรืออะไร ก็คือให้ก็คือให้ให้แล้วก็จบไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันมีลิมิตไหม?
แต่บางคนจะมองว่าผู้ชายต้องเป็นคนทำหน้าที่นี้หรือเปล่า
อะไรนะคะไม่ได้
บางคนอาจจะมองว่าผู้ชายต้องทำหน้าที่นี้หรือเปล่า ผู้ชายต้องเปย์
แบบผู้ชายอาจจะต้องเป็นคนเปย์เป็นคนให้อะไรอย่างงี้
ผู้ชายนะผู้หญิงทำไม่ต้องทำ
มันก็อยู่ที่เขาอะเราไม่สามารถพูดได้ว่าแบบพี่จ่ายอันนี้ให้หน่อยพี่ซื้ออันนี้ให้หน่อยมันก็มันก็ไม่ได้ไงแต่ถ้าเขาอยากให้เราเราก็รับ
อา อา แต่ถ้าเกิดเรา
แต่
เราอยากให้มากกว่า
เออแต่เราดูเหมือนจะอยากให้มาก
เราชอบให้อะเราชอบให้
<chuckles>
แต่ไม่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะ
อา
เราก็ยังพัฒนาขึ้นเลยผู้ชายคนใหม่ต้องดีกว่าเดิม
แล้วเรามีลิมิตไหมเบส กันแบบการให้คน ให้ของ หรือว่าให้เงินใครแบบผู้ ช หนุ่มสักคนหนึ่ง
มีก็ไม่ได้แบบมีล้านให้ล้านขนาดนั้น
อา
เราก็มี limit ของเราใช่ไหมเบส
ก็บอกอยู่ว่าให้ครึ่งนึง
ให้แสน
เออ
ให้ห้าแสน
แบ่งกันคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
<laughs>
คนละครึ่ง
เดี๋ยวหาใหม่ครึ่งนึง
แล้วกลัวหนุ่มๆจะเข้ามาแบบเอ้ย
เออ
เพื่อหวังอย่างเพื่อหวังให้เรา
หวังว่า ให้เราเปย์อะไร
ไม่หรอกไม่หรอกเพราะว่าเท่าเท่าที่ดูแล้วเหมือนเหมือนคนไม่ได้แบบเข้ามาเพื่อหวังอย่างนั้นน่ะ
เปย์
อา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเขาดูข่าวนี้แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเบสเป็นคนแบบนี้มาจีบเบสดีกว่าจะเป็นยังไงเบสจะ
คนเข้าใจอ่ะ เราก็ดูคนเป็นอยู่
อา ต้องยังไงครับ เป็นนี่คือต้องยังไงครับ?
เราก็ดูออกว่าเขาจะ
อ
เออเขา
มายังไง
า
มายังไงเขามารูปแบบไหนใช่ไหม
ค่ะเออเราก็ดูคนเป็น
ว่าหิวไม่หิวเงี้ยนะ
เออเราก็ดูคนออกอยู่
อา <laughs>
แสดงว่าถ้าเกิดคนนั้นมาเพื่อหวังเงินหวังอะไรจากเราอย่างเงี้ยเบสก็ไม่ให้ใช่ไหมไม่ยอม
คือก่อนจะเป็นแฟนอะมันต้องเกิดการคุยกันอยู่แล้วตอนคุยอะเราก็ดูออกประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา คุคุยกี่ปีถึงยอมเปย์คะ?
กี่ปีเหรอ
อา
ต้องเป็นแฟนอะต้องมีสถานะแฟนอะถ้าเมื่อไหร่เป็นแฟนก็ก็ให้ก็
อา
ต้องให้ให้คุณพ่อ
ให้ได้
อา
ช่วยสแกนไหม
ทำไมพี่ไม่แบบเออมีคนมาเปย์น้องเบสหรือยังอย่างเงี้ย
อา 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 มีไหมมีไหม
มีหรือยังมีหรือยัง
มีไหมมีไหม
เออใจเย็นค่ะไม่มีไม่มี
ก็นี่ไงไม่มีไง
ไม่แบบถามแต่หนูเปย์เขาทำไมแบบเฮ้ยเปย์หนูได้นะ
เออ
เออ ร เราสวยรวยไง
เบสอย่างหลาย ๆ คนจับตามองความสัมพันธ์กับคิวเทโอป้าอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ลุ้น
โอเค
เป็นเพื่อนกัน
แต่เขาก็เปรยๆเหมือนกันว่าเออให้จีบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปย์เหมือนกัน
ใช่คิวเทเขาสายเปย์อยู่แล้วหนูไปกับคิวเทไม่ต้องพกกระเป๋าเลยนะ
อา
เออนี่ไงมีคนเปย์เราแล้วไง
คิวเทจ่ายให้หมด
เนี่
สุด
อา
ยคนเปย์เรา
ยอดมาก
อย่างนี้จะมีโอกาสลุ้นขึ้นไหมคะเพราะเขาเองก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิด
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนเลยใช่
อืม <laughs> อา โอเค
มันไม่มีผล
เป็นเพื่อนเลย
ไม่ถามไปก็ไม่ได้อะไรหรอก
อา
แรงเชียร์จากคนรอบข้างไม่มีผลเลยใช่ไหมแบบแฟนของแฟนคลับที่เขาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อะ ตต
แต่คนเชียร์มาก่อนหน้านี้นานแล้วค่ะใช่ก็ไม่เคยได้ผลนะ
อา
ครับ
ไม่มีโอกาสแบบผีผลักแบบ
ลุ้นไม่ขึ้นเลย
หนูว่าให้มันเป็นความน่ารักแบบเพื่อนกันดีแล้ว
ว่าเออ
อา
ใช่ใช่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
อะตอน ตอน ตอนนี้โสดสนิทไหมคะ?
ไม่ตอบ
โสด
อา
เบสโสดโสดสนิทไหมอ่ะโสดสนิทไม่โสดแสดงไม่โสด
ไม่บอกเท่ากับไม่โสด
โสด
อา
โสดค่ะโส ด
แต่ไม่สนิท
โสดๆ
แต่ไม่อยากบอกเฉยๆ
อา อะ เลิศ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ